ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าผมนาย Shorty Bluejova กับเกม BLESS MOBILE ครับผมก็ง่ายๆครับ Bless เป็นเกม MMO ใน PC มาก่อนใช่ไหมตอนนี้ก็ทำมาเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วนะครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งเลยคือให้ดูด้านขวาล่างครับที่เป็นรูปโซ่ครับ ผมจะบอกว่า ID ผมหายไปแล้วก่อนหน้านี้ครับแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการลิงก์ ID ก่อนเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้บังคับล็อกอินนะโหลดมาเสร็จแล้วเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้ล็อกอินตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วไปเล่นอีกเครื่องนึงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาได้เพราะนั้นก็แนะนำให้ลิงก์ไว้เลยก็ได้นะครับตั้งแต่ตรงนี้หรือจะไปลิงก์ตอนเราสร้างตัวเสร็จแล้วก็ได้โอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยกันละกันครับเดี๋ยวเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนเอาที่มันเป็นเขียวๆแล้วกันน่าเสียดายครับผมเล่นไปจนเวล20แล้วว่า ID หายซะอย่างนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศช่วงต้นมาให้ดูก่อนอย่างแรกเลยครับคือเกมเนี้ยกราฟิกค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วแต่มือถือท่านผู้ชมด้วยนะไหวแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด4เผ่าด้านซ้ายเห็นไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นเผ่าเอลครับซึ่งเผ่าเอลเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างให้ดูด้านขวาครับอันนี้ก็คือจะเป็นนักเวทเนาะ และมีนี่ด้วย Guardian ครับผมอัศวินนั่นแหละ อันนี้ก็เป็น Paladin โอเคก็จะมี3อาชีพนี้นะครับแล้วก็ไปดูเผ่าที่2ครับ เผ่าที่2นี่คือ Panthera นะฮะก็จะเป็นคล้ายๆกับครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับก็คือจะมีอาชีพ Berserker มี Ranger ครับนักธนู อันก็จะมี Guardian เห็นไหมครับว่าบางเผ่าจะมีอาชีพที่คล้ายคลึงกันอันนี้ก็แล้วแต่เราอะว่าเราอยากจะเล่นเผ่าไหนนะฮะ ต่อไปเผ่าอ่านว่าอะไรเนี่ยเมสคิวเหรออ่านผิดขออภัยนะครับก็เป็นเผ่าโลลิครับมี3อาชีพก็อันนี้เป็น Paladin อันนี้เป็น Mage นะครับนักเวทนั่นเองครับอันนี้คือน่ารักเลยโลลิมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Guardian ครับผม แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งขอโทษอีกเผ่าหนึ่งครับบนหัวผมบังอยู่พอดี น่าจะอ่านว่าฮาบิชนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็จะเป็นเผ่าที่คล้ายมนุษย์ครับก็จะมีอาชีพ Guardian Ranger นะครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ Berserker ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกันนะฮะ ส่วนตัวผมเหรอแน่นอนครับ Elf Mage ครับ <laughs> ไม่มีเพศให้เลือกนะครับไม่มีนะเพราะนั้นก็ต้องเล่นตัวผู้หญิงไปนะครับ เลือกเลยก็แล้วกันนะครับแต่แล้วก็จะมีการแต่งหน้าทำผมเล็กน้อยครับก็ให้ดูด้านขวามันมี preset เห็นไหมอันนี้เราก็เลือกก่อนแล้วกันว่าเราอยากจะได้หน้าตาแบบไหนก็เลือกให้เสร็จเลยนะฮะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับดูด้านซ้ายครับมันก็จะมีการแต่งหน้านะครับซึ่งการแต่งหน้าของเกมนี้ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือเราเอาสไลด์เอาครับว่าเราอยากจะได้หน้าแบบไหนอะไรเงี้ยเห็นไหม ลองดูนะฮะเห็นไหม <laughs> แต่งค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใบหน้าก็ได้ change face เห็นไหมครับเปลี่ยนใบหน้าไปเลยก็ได้เผื่อเราไม่พอใจเห็นไหมครับก็ลองดูนะมันหมุนได้นะครับแล้วก็ทรงผมอันนี้ก็ลองดูครับมีทรงผมแบบเอลซ่าด้วย แล้วก็สีผมก็ด้านล่างก็สไลด์เอาได้เลยนะครับผมก็เอาแบบนี้แหละสีทองอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี body type ครับอันนี้ก็คือเรื่องของทรวดทรงองค์เอวนั่นเองครับแน่นอนเกมนี้ปรับนมได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นนะ มัน <laughs> เป็นเวลาการเลือกแบบนี้ว่าจะแบบยาวเยอะอะไรยังไงก็ปรับได้ครับให้ท่านผู้ชมมาดูด้านซ้ายก่อนมันก็จะมีแบบเนี้ย รูปร่างคนตัวเล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้คือปานกลางอันนี้คือสูงเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเราเลือกได้ผมเลือกปานกลางกันแล้วกันถัดมาอันนี้ก็คือจะเป็นไหล่ ก็จะเหมือนหน้าครับคือเราสามารถที่จะ รูดเอาแบบนี้ได้เลยนะครับว่าเราจะให้แบบมันยาวมันสั้นมันอ้วนมันผอมอะไรเงี้ยนะครับไหล่ก็ทำได้นมก็ทำได้เห็นไหมครับอันนี้คือช่วงนมนั่นแหละอยากจะนมใหญ่ๆก็ต้องมาด้านขวาเห็นไหม เห็นไหมครับประมาณนี้อันนี้คือถ้าเกิดอยากจะได้นมใหญ่นะก็คือจะต้องเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบแปลกๆไปนิดนึงนะฮะ และนี่ก็คือเป็นพวกแบบเอวหน้าท้องอะไรเงี้ยผอมหน่อยไหมผอมหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็แขนขา เห็นไหมครับว่าเป็นการ สร้างตัวละครที่แปลกดีนะครับแปลกดีก็คือเกมอื่นจะเป็นเกจใช่ไหมหรือไม่ก็จับแล้วก็ดึงเอาเลยแต่เกมนี้คือจะเป็นแบบกลมๆให้เราหมุนๆเอานะฮะ โอเคต่อไปก็คือเป็นชุดตัวอย่างครับก็แค่ตัวอย่างเฉยๆครับอันนี้ไม่ได้ให้เลือกนะมันแค่ตัวอย่างเฉยๆ โอเคครับนี่ก็คือจะเป็น skill ครับตัวอย่าง ก็อย่างที่บอกครับเกมนี้ skill แล้วก็กราฟิกค่อนข้างอลังการครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สร้างเลยกันละกันครับเดี๋ยวเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับตั้งชื่อก่อน สร้างเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่พอใจแล้วก็สร้างได้อีกนะครับมีเป็นตับเลยด้านซ้ายเห็นไหมครับเพียบเลยแต่ว่าอันนี้ผมเล่น mage เลยกันละกันนะครับอันนี้ก็ถามว่าจะเล่น intro ไหมผมข้ามเลยกันละกันนะครับเนื่องจากผมเคยเล่นมาแล้วนะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับเบื้องต้นเลยคือมันเป็นแนว MMO Auto นั่นแหละครับกราฟิกสวยงามจริงแต่ว่ามันหมุนมุมกล้องไม่ได้ครับคือมาจากมุมสูงอย่างเดียวแต่เราก็สามารถซูมได้นะซูมได้แบบขนาดนี้เลยอ่ะซูมแบบใกล้ๆได้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ปิดก่อนเลยกันละกัน โอเคกดตรงกลางเนาะอันนี้คือเหมือนกับเขาให้เราเข้าไปอยู่ในกิลด์ฝึกหัดอ่ะมาหนึ่งก็คือจะเข้าไปในกิลด์เลยนะครับแล้วก็วิธีการเล่นก็ด้านซ้ายบนเลยเวลา NPC มันสอนอะไรเราก็ skip ได้นะด้านขวาบนอ่ะถ้าเกิดเราขี้เกียจคุยอะไรเงี้ยก็ skip ไป ซึ่งช่วงแรกมันก็จะอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรมีบทสนทนาแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ แล้วเราไม่ต้องคอยไปคลิกบริเวณด้านซ้ายบนบ่อยๆด้วยเพราะว่าคือตัวละครเราก็จะเดิน quest เองอะไรเองตลอดนะครับ โอเคมาดูการต่อสู้แรกของเราครับสู้กับลูกมังกรครับ กราฟิกดูดีเห็นไหมครับแต่อย่างที่บอกหมุนมุมกล้องไม่ได้ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูแป๊บนึง ช่วงแรกมันก็ไม่มีอะไรมันก็คุย quest กด quest รัวๆอะไรเงี้ยก็ค่อยเรียนรู้กันไปอันนี้คือการซูมครับซูมใกล้ก็คือจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม ก็อย่างที่เห็นครับกราฟิกดูดีครับแต่หมุนมุมกล้องไม่ได้เท่านั้นเองครับ ส่วนเรื่องของการปรับภาษาอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าทำไมเครื่องผมเป็นภาษาอังกฤษแต่คือปกติ ผมเนี่ยตั้งค่าของโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษก็เลยจะเห็นว่าพวกเมนู UI อ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษเลยทันทีนะครับถ้าเกิดเราเปิดเมนูมาเห็นไหมครับเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะครับ หรือให้ลองไปดูที่ setting ก็ได้นะครับก็ให้กดด้านซ้ายบนอ่ะที่มันเป็นรูปไอ้กล่องสี่เหลี่ยม4อันอ่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ setting ด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะมีให้เราสามารถลิงก์ ID ตรงนี้ด้วยก็ได้ก็แนะนำว่าให้กดลิงก์ไว้ตั้งแต่แรกไม่งั้นเดี๋ยวจะหายนะครับแล้วก็เรื่องของกราฟิกอันนี้ก็คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ละ ถ้าเกิดอยากจะต่ำกว่านี้ก็เลือกได้ครับเนี่ยต่ำกลางสูง ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะซะส่วนใหญ่แต่ไม่มีการปรับภาษาเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะ detect จากเครื่องเราเองอะว่าเอ้ยเครื่องผมเนี่ยตั้งเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันก็เลย ตั้งเป็นภาษาอังกฤษมาให้นะครับ โอเคช่วงแรกก็ไม่มีอะไรครับก็เล่นแค่นี้แหละก็ auto ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสอนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาที่ผมชอบนะคือเกมเนี้ยให้ดูด้านซ้ายบนครับ มันจะมี auto quest ใช่ป่ะแล้วด้านล่างของ auto quest ที่มันจะมีรูปกระดิ่งอะครับเดี๋ยวผมหยุดแป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวใส่ของก่อนมีของอันใหม่มา ด้านล่างของ auto quest ครับที่เป็นรูปกระดิ่งเห็นไหมด้านซ้ายบน อันเนี้ยมันจะบอกครับว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วเช่นอย่างเงี้ยเช็คอินได้เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆจะมีอัปเกรดได้อะไรพวกเนี้ยมันจะคอยแจ้งเตือนตลอดครับว่าเฮ้ยเราควรที่จะไปอัปเกรดอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเรา auto quest ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่งที่แบบค่า CP ของเราไม่พอครับก็คือไม่พอผ่าน quest อะแล้วมันก็ไม่มี quest อื่นให้เราทำด้วยนะเราก็ต้องแบบเฮ้ยมานั่งอัปเกรดตัวละครนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวผมรับรางวัลกิลก่อน ก็เช็คอินนะครับ แล้วก็รับรางวัลด้วยนะครับ รับรางวัลให้หมดเลย donate ด้วยdonate ไปเดี๋ยวตังค์ไม่พอว่ะ donate ไปได้ไว้ก่อนกันแล้วกันเนาะ อันนี้คือจะเป็นกิลมือใหม่นะเดี๋ยวต้องเล่นไปไกลหน่อยอ่ะมันถึงจะสามารถหากิลอยู่เองได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอเล่นไปอีกสักพักหนึ่งกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็เล่นมาจนถึงราวๆเลเวล13แล้วนะครับตอนนี้เราจะเริ่มลุย quest ต่อไม่ไหวแล้วถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดของครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาลองดูนะเลเวล13เนี่ยมีอะไรเปิดบ้างครับอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นอันแรกเลยน้องหนูอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับเกมนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ม้านะครับ มีหมดแล้วม้าเนี่ยมันจะ level up ตามเลเวลเราอ่ะก็คือเราไปเวลอ่ะเดี๋ยวม้าเลเวลมันจะขึ้นเองแต่หนูไม่ใช่นะหนูเนี่ยเราต้องป้อนอาหารให้มันนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องสัตว์เลี้ยงก่อนเลยกันละกันให้เปิดเมนูขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับด้านซ้ายบนเนาะ แล้วก็ข้างๆตัวละครเราเลยเห็นไหมครับระบบ pet ครับก็จะคือจะมี pet mount กับ pet ธรรมดา pet mount ก็คือพวกสัตว์ขี่นั่นแหละครับนี่คือเราจะได้ฟรีทุกตัวนะไม่ใช่ทุกตัวทุกคนทุกคน เกาะสวยมากเลยเป็นสีทองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีระบบ seal ด้านล่างสามารถเลือกเป็นความสามารถให้กับตัวละครเราได้ครับมันจะเพิ่ม Max HP ให้กับเราเห็นไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดไม่เป็นไรครับต่อไปเพชรครับก็คือจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเองมันก็มีหลายตัวนะเห็นไหม แล้วเพชรหามาจากไหน เปิดกายปองครับ เกมนี้มีเปิดกายปองหาครับผม และ cash ก็ไม่แจกมาก็ไม่รู้จะเปิดให้ดูยังไงนะ ก็มันมีหลากหลายแบบครับ เยอะมากครับ มีแบบตามระดับความ rare ด้วยนะ นี่คือแบบพรีเมียมครับ นี่เลยเหรอพรีเมียม <laughs> เดี๋ยว rare hero เอ้ย น่ารักเว้ย คอกี้น่ารักอันนี้ สัตว์เลี้ยงน่ารักดีเกมนี้ ดูดิ ทีนี้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยต้องให้อาหารด้วยนะ เห็นอาหารไหมแต่ว่าพอดีผมติ๊กไอ้คำว่า auto feed ไว้นะครับ มันก็จะให้อาหารเองนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาครับ มีการติดสนับมือกรงเล็บให้กับหนูด้วยนะ เพิ่มความสามารถให้หนูครับ มันกดตรงนี้ได้ครับเนี่ยเห็นผมกดใช่ไหม เนี่ยกดแล้วมันจะมีแสงวิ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 งพยายามดูตามนะฮะ นั่นแหละครับ มันสามารถที่จะเอามาติดตั้งให้กับหนูของเราได้ แล้วถ้าเกิดจะเอาหนูไปสู้เนี่ยด้านบนครับ register team เห็นไหมครับ ก็พามันไปสู้ได้ แล้วมันพาไปสู้ได้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน แต่ตัวที่ 2 3 4อ่ะมันไม่ได้ออกมาสู้นะ มันจะแค่แบบได้โบนัส status หรือว่าอะไรให้กับตัวละครหลักอะไรแบบนั้นอ่ะจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ มีการผสมพันธุ์ด้วยนะครับ มี combine ด้วยอะไรด้วยเนาะ โอเค นี่คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับ ขอพูดเฉพาะอันที่เปิดแล้วนะ มีระบบ skill นะครับ ก็แน่นอนครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ skill จะมากขึ้นครับ ซึ่งเราสามารถเซตได้ 8 skill ยกเว้น skill ด้านบนนะ skill ด้านบนสุดอะที่เป็นคำว่า condition อะอันนี้มันเหมือนเป็น skill ulti ครับก็คือถ้าทอร์นาโดเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราสู้ไปเรื่อยๆ จนเกจเต็มแล้ว เราจะสามารถใช้ท่าทอร์นาโดได้ เดี๋ยวมีอีกท่าหนึ่งท่านี้ครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 30% จะสามารถกางโล่ได้อะไรเงี้ย คืออันบนเนี่ยไม่ต้องติด ต่อไป Passive ก็ไม่ต้องติดครับ Passive อันนี้มีอะไรบ้าง เพิ่ม HP เพิ่ม MP เพิ่ม Attack อะไรเงี้ยครับ ก็ คำถามคือควรอัพอะไรต้องดูนิดนึงครับ เพราะว่าเรามี SP หรือว่าแต้ม Skill Point จำกัด ช่วงแรกที่ผมอัพก็อย่างเงี้ย คือผมจะอัพแค่ skill ที่ผมใช้เยอะๆ แล้วก็คิดว่าจะใช้ไปยาวๆ อย่างเช่นท่าทอร์นาโด ไม่ใช่ท่าทอร์นาโด ท่าเอาอุกกาบาตแบบนี้นะครับ ผมจะใช้บ่อย เนี่ยแล้วก็ท่าทอร์นาโดไฟเห็นไหมครับ ไอ้พวกนี้ผมใช้บ่อยผมเลยอัพขึ้นมานะครับ ส่วนสายฟ้าอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่าก็เลยยังไม่อัพ แต่ถ้าเกิดอยากจะอัพนะครับ พอเราคลิกที่ skill แล้วอะด้านซ้ายครับ ตรงหัวผมอะมันจะมีปุ่มสีแดงๆอยู่เนี่ยแหละเรากดเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นการล็อกไว้ว่าเราจะอัปเกรดนะครับ ถ้าเกิดเราจะยืนยันให้กดปุ่มสีแดงที่อยู่ด้านขวาบน นั่นคือการยืนยัน แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มสีขาวคือ cancel จะไม่อัปเกรดนั่นเองนะครับ แล้วก็การใส่ skill อะวิธีการก็ง่ายๆครับ ก็แตะค้างที่ skill ไว้อะแล้วก็ลากมาใส่ด้านล่างได้ ซึ่งเราสามารถใส่ได้8 skill นะ ก็คือให้เรากดไอ้ที่มันเป็นเลข1อ่ะ เห็นไหมเลข1เลข2อ่ะ มันจะเป็นการสลับหน้าจอกัน แล้วเวลาเราเอา skill มาใส่ในอันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหมอันนี้เป็น buff ก็มาใส่ให้เรียบร้อยครับ เวลาบอทมันก็จะสลับ skill ให้อะไรให้เราเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็เลือกกันละกัน8 skill จะใช้อะไรบ้างสำหรับ mage เนี่ย skill buff จะเยอะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยที่ผมกดเมื่อกี้ อันนี้คือ buff ทำให้ตีแรงขึ้นใช้ SP มากขึ้น ส่วน skill ถัดมาอันนี้เป็นกางโล่ครับ ก็เวลาที่ศัตรูโจมตีมีโอกาสที่จะแช่แข็งใส่ศัตรูอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้เป็นเวทโจมตีเนาะ อันนี้เป็นเวท buff อีกแล้วครับทำให้ mana regenerate เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นเวทโจมตีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเลือกดูว่าจะใช้8 skill ไหนนะครับ แล้วก็ไปอัพไอ้พวกนั้นนะครับ นี่คือ skill นะ ต่อไปข้างๆ skill ครับ Archangel ครับผม อันนี้คือเปิดแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับรูปปั้นที่เราเอาของมาบูชาได้ กด Register All เลยก็ได้ด้านขวาล่าง ถ้าเกิดเรามีของ ในทีนี้มันมีแท็บอีกแท็บหนึ่งก็คือแท็บ skill นะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะก็เป็นการเรียกเกราะนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นของ Bless ใช่ไหมครับ ก็คือเรียกเกราะออกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วมันมี skill ด้วยนะคำถามคือเมื่อไหร่เราจะได้ล่ะ คือมันจะมีบอกอยู่ด้านซ้ายล่างครับว่าเราต้องไปอัปเกรดก่อนนะ หมายถึงไอตัวบูชายัญเมื่อกี้แหละนะครับ ต้องอัปเกรดเสาก่อนให้ถึงเกรดตามที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือเกรด2อัพขึ้นเกรด 2 ก็จะเรียกเกราะได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ skill นี้ก็ต้องเป็นเกรด 2 เหมือนกัน skill นี้ต้องเกรด 3 อะไรเงี้ยเป็นต้นครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ และไอ้ของที่เราจะเอามาบูชายัญเนี่ยได้จากไหน ได้จาก quest ทั่วไปเลย เดี๋ยวมันก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ manage item ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องไว้ก่อนดูดิ บางอันต้องเลเวล 76 อ่ะ <laughs> เล่นกันยาวอ่ะ แล้วกระเป๋าจริงๆของเราอยู่ไหน กระเป๋าจริงๆเราอยู่ด้านบนครับ ด้านบนของเลเวลตัวละครเห็นป่ะ back อันนี้คือกระเป๋าของเราจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะกด auto equip ได้เลยถ้าเกิดมีของดีกว่า แล้วก็พวกกล่องนะครับ เวลาเราจะเปิดให้กด not นะ ผมว่าเขายังแปลไม่สมบูรณ์ไง กด not มันจะเป็นการเปิดครับแล้วก็กดเช็คเห็นไหมครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นอย่าลืมมาเปิดนะ ถ้าเกิดเจอกล่องเจออะไรก็มาเปิดให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไหนๆพูดถึงกระเป๋าแล้วดู equipment หน่อย equipment ทำอะไรได้บ้างนะครับ equipment เนี่ยสามารถ level up อุปกรณ์ได้ ก็ง่ายๆครับ ก็ติ๊กที่อุปกรณ์แล้วเราก็เลือกได้เลยครับ ติ๊กติ๊กด้านล่างได้เลยนะ common คือของขาวครับ แล้วก็เขียวก็คือพรีเมียมก็คือติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยอะว่าเราจะเลือกวัตถุดิบ ในหมวด item สีอะไร มาเป็นเหยื่อบูชายัญเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลือกได้นะครับ ส่วน power up คือตีบวกครับ จะต้องใช้คัมภีร์ใช้ใบนี้ แต่แรกๆอาจจะยังไม่ต้องตีบวกก็ได้ เดี๋ยวรอเรามีของสีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงหรืออะไรเงี้ยก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อันต่อไปที่จะเปิดในอนาคตคือ combine combine เนี่ย สรุปให้ฟังกันสั้นเลยกันแล้วกันนะครับ สมมติผมมีของสีเขียวเลเวลตัน ต้องเลเวลตันด้วยนะ ไปอัปเกรดไป power up ให้มันเลเวลตัน ทั้ง 2 ชิ้นเอามาผสมกันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ก็คือการอัปเกรดขั้นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการ combine แต่ว่ามันยังไม่เปิดก็ไว้ก่อนละกัน พอดีจำได้ไงเล่นไปไกลแล้วนะ โอเค มีอะไรอีกนะครับ ด้านล่างครับ ไอ้ที่มันเป็นรูป dungeon อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ มันจะมี dungeon แบบหอคอยอะไรพวกเนี้ย dungeon กิจกรรมประจำวันอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีนะครับ แล้วก็ระบบกิลก็เมื่อกี้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมที่ผมเข้าไปให้ดูอ่ะ ก็เข้ามา check in donate ได้อะไรได้ ตอนนี้ยังออกกิลไม่ได้นะ คือเรายังเป็นมือใหม่อยู่อ่ะ ที่ทำได้ก็เนี่ยแหละมี donate แล้วก็มีทักทายชาวบ้านเขา greet all อะไรเงี้ย ทักทายชาวบ้านเขา อยากจะ add เพื่อนทำได้ไหม กดที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับ มีคำสั่ง friend request ครับ ก็ request เพื่อนได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะ request friend ตัวจริงล่ะ อยู่ตรงไหน ก็คือมันมีระบบ friend อยู่เห็นไหมครับ ด้านล่างเลย ด้านบนของ setting อ่ะ เนี่ย friend เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะ add เพื่อนได้ครับ ก็ search หาชื่อเพื่อนด้านล่างให้เรียบร้อยเนาะ ถ้าเจอก็ไป add นะครับ เสร็จแล้วเวลาที่เพื่อน add มาหาเราอย่าลืมมากดรับนะครับ receive request ตรงนี้ เมื่อเรารับเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็จะอยู่ตรง friend list นั่นเองครับ ซึ่งเราก็สามารถส่งคำทักทายหากันได้ครับ ก็ระบบเพื่อนมีระบบ clan มีนะครับ ทีนี้ด้านล่างครับผมบนหัวของผมจะมี Monster Collection อยู่ครับ คือเกมนี้มันมีการ์ดเว้ย เวลาเราสู้กับ monster แล้ว monster มัน drop การ์ด ไม่ได้ drop ยากเหมือน Ragnarok นะ drop ง่ายมาก เล่นๆไปแป๊บนึงมันก็ drop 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 เราเอามายัดใส่หนังสือได้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่การ์ด monster นะ เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งจะมีแบบ เหมือนยัดสมุดอะใน Black Desert Mobile อะก็คือเรามี item พวกอุปกรณ์อะไรที่เราไม่ใช้แล้วอะเราจับไปยัดสมุดเพื่อเอา status ได้ เดี๋ยวมีเหมือนกัน แล้วก็ ถัดมานะครับในเลนเดียวกันก็คือ mission ครับ ก็จะมีทั้ง quest แล้วก็ achievement อย่าลืมมารับของรางวัลนะครับ โอเค ได้ทั้งยาได้ทั้งของบูชายัญนะครับ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอีกในตอนนี้นะครับ ก็จะมีระบบปาร์ตี้ เกมนี้ก็ตั้งตี้ได้นะ เล่นกับเพื่อนได้อะไรได้ ก็มีทั้ง auto join มีทั้งคีอง create เผื่อเราจะชวนเพื่อนเข้ามาอะไรเงี้ย create party ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดจะชวนเพื่อนเข้ามานะครับ กดตัวบวกได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอ่ะ แล้วก็ชวนเข้ามาในตี้ได้เลยครับ เผื่อเราจะไปทำ quest ด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดเมนูของ ไอตัวปาร์ตี้ของเราอ่ะ มันจะมี tab เพิ่มขึ้นมาแล้วครับ ด้านล่างของตัว auto quest อ่ะ ด้านซ้ายบนเห็นปะ เนี่ย tab เนี่ยแล้วเราก็กดที่ชื่อเราก็ได้ มันก็จะปรากฏหน้าจอของทีมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตั้งชื่อทีมด้วยนะ เตะคนอะไรได้หมดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมทำการ withdraw ดีกว่า ออกตี้ครับผม สลายตี้นิดหนึ่งครับ อันนี้แค่สร้างเพื่อทดสอบเฉยๆ โอเค แล้วก็มี screenshot ถ่ายรูปครับ safe mode ก็คือเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เพราะนั้นโดยรวมช่วงแรกก็อย่างที่เห็นอะว่ามันก็จะมีราวๆนี้นะครับ เพราะนั้นก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ว่าใครชอบแนวนี้บ้างไหมถ้าชอบแนวนี้ก็ลองดูครับ ยอมรับจริงๆว่ากราฟิกสวยครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันหมุนมุมกล้องไม่ได้เท่านั้นเอง แล้วก็ดีที่มันมีภาษาอังกฤษมาในเกมให้เลยตั้งแต่แรก เพราะว่าปกติเกมเกาหลีจะไม่มีภาษาอังกฤษแทรกมาใช่ไหมครับ แต่เกมนี้ดีถึงแม้ว่ายังไม่ 100% แต่ก็ดี สามารถที่จะ โหลดมาเล่นได้ แล้วก็ไม่ต้องมุด VPN ด้วย ก็แค่ไปโหลดมา APK ก็ได้หรือย้าย store ก็ได้สำหรับ iOS นะครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็จริงๆ อยากจะรีวิวมากกว่านี้แต่ว่าคือ ID มันหายไง ก็เลยอันนี้ได้แค่นี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ